ศิลปินฝึกหัดครับ
แล้วเวลารู้สึกคิดถึง ทำยังไงครับ
ก็บอกตากับยายว่าคิดถึงค่ะก็ไม่คิด
เดี๋ยวต่อไปนี้ลูกจะเข้าสู่โชว์ชุดใหญ่ละ
ค่ะ
โชว์ชุดใหญ่เนี่ยเป็นเพลงที่เขาตั้งใจเลยอยากจะส่งความหมายไปถึงศิลปินที่เขาชื่นชอบ บทเพลงที่มีชื่อว่า
บังเอิญมันได้อ่ะ
วันนี้ไม่รู้จะเป็นการให้กำลังใจหนูล่วงหน้าหรือจะทำให้หนูตื่นเต้นล่วงหน้านะลูกอยากให้หนูมาตรงนี้ลูก มีใครบางคนเขาอยากจะพูดกับหนูลูกมาทางนี้ลูก ทางนี้ลูก มองที่จอนะลูก
สวัสดีค่ะน้องธิดาพี่แอนอรดีนะคะ ก็ขอบคุณน้องธิดาด้วยที่ชื่นชอบ ผลงานเพลงของพี่แอนแล้วก็ผลงานการแสดงของพี่แอนนะคะ ไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันเลยได้ยินข่าวว่าวันนี้น้องธิดาไปที่ซุปเปอร์เท็นนะคะก็ขอส่งกำลังใจให้กับน้องธิดาทำให้เต็มที่แล้วก็เอาเพลงของพี่แอนไปร้องด้วยโอ้โหยิ่งต้อง เต็มที่กันเลยนะคะขอให้น้องตั้งใจแล้วก็ขอให้น้องโชคดีในวันนี้พี่แอนเป็นกำลังใจให้เสียดายที่ไม่ได้มีโอกาสไปเจอน้องนะคะเพราะว่าวันนี้ติดภารกิจที่ต่างจังหวัด on tour กันหลายวันเลยนะคะถ้ามีโอกาสเจอกันนะ
ธิดาเป็นไงลูก ตื่นเต้นหรือกำลังใจอันนี้
กำลังใจค่ะ
กำลังใจนะ
ใจ
เลย แล้วเดี๋ยวหนูจะร้องเพลงเพื่อ ส่งถึงพี่แอนด้วย
ค่ะ
กับบทเพลงของพี่แอน
บังเอิญมันได้อ่ะ
ยอดวิว 44 ล้านวิวครับเป็นกำลังใจให้กับน้องธิดาด้วยครับ
ท่านผู้ชมครับพี่แอนอรดีไม่ได้มาให้กำลังใจน้องธิดาแค่ในคลิปนะครับเพราะตอนนี้ที่หลังเวทีเธอก็เตรียมตัวที่จะมาเซอร์ไพรส์โดยที่น้องธิดาไม่รู้มาก่อน มาดูกันว่าเมื่อน้องธิดาเจอกับพี่แอนแล้วจะเป็นอย่างไร
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มี ไหม เป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีไหม
พี่แอนอรดีและน้องธิดาครับขอบคุณแอนมากครับขอบคุณนะครับโอ้ยเกิดปรากฏการณ์เด็กช็อกครับเด็กช็อกเด็กช็อกครับ
ไม่ใช่แค่น้องค่ะหนูยังช็อกร้องไม่ถูกเลยด้วยค่ะเมื่อกี้
พี่ก็เคยเห็นว่าแอนตกใจแอนหันมาพี่แอนหันมาเห็นเด็กช็อก กลัวว่าน้องจะเป็นอะไรไป พี่แอนสะดุดไปนิดนึงแต่เราเข้าใจว่าทั้งหมดนี่คือ moment แห่งความสุขและความประทับใจ หนูอยากทำอะไรสุดตอนนี้ลูก
อยากถ่ายรูปกับพี่แอนค่ะ
เลยค่ะ
ลูกไม่ขอมากกว่าถ่ายรูปเหรอลูกอยากได้อะไรลูก
<laughs> อยากกอดค่
อ๋
จัดไปลูก
ะ
อ ขอบคุณค่ะ
ครูเพลงหนูชื่ออะไรนะลูก
ชื่อพ่อภูศรีวิไลค่ะ
หนูลองถามพี่แอนสิรู้จักไหม
พี่แอนรู้จักพ่อภูศรีวิไลไหมคะ
รู้จักเป็นอย่างดีเลยค่ะ
คือบังเอิญ
บังเอิญค่ะ
คือครูเพลงของน้องเนี่ยที่พาน้องมาอยู่ที่เมืองไทยเพื่อจะฝึกเป็นนักร้องหมอลำฝึกหัดเนี่ยรู้จักกับพี่แอนยังไงครับความเป็นมา
เป็นพี่ชายที่มีพระคุณกับแอนมากถือว่าเป็นพ่อครูอีกคนหนึ่งที่เคยฝึกฝนแอนร้องเพลงแล้วก็เขียนเพลงให้แอนด้วยตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นศิลปินฝึกหัดอะค่ะ
เส้นทางสายเดียวกันเลย
เส้นทางเหมือนกันเลย
ใช่
โดยบังเอิญเลยนี่คือ
กินนอนอยู่ด้วยกันเลยแล้วก็พี่ก็จะสอนทุกๆอย่างการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยก็ได้มีโอกาสเห็นน้องธิดาผ่านๆแบบเล่นกีตาร์พ่อครูเล่นกีตาร์ให้หนูร้องเพลงใช่ไหมคะ
โดยบังเอิญเลย
ค่ะ
วันนี้ พี่แอนจริงๆคิวแน่นมากนะลูกพี่แอนตีรถมาเพื่อมาสร้าง ภาพแห่งความประทับใจให้อยู่กับหนูตลอดไป หนูอยากจะบอกอะไรพี่แอนลูกถึงความรู้สึกที่อยากจะขอบคุณพี่แอนพูดได้เลยลูก
ก็ขอขอบคุณพี่แอนนะคะที่เสียสละเวลามาเพื่อหนูค่ะก็ขอขอบพระคุณมากมายนะคะก็ไม่คิดไม่ฝันว่าพี่แอนจะมาค่ะ
อืมค่ะ อ๋อขอบคุณ นะ
ไม่ใช่แค่มานะลูกพี่แอนเขามีบางสิ่งบางอย่างมามอบให้หนูด้วยหนูไม่ให้พี่ซุปก่อนแล้วหนูมายืนตรงนี้ลูกแล้วก็ปิดตาก่อนลูกหันหน้ามองที่จอปิดตาก่อนพี่ทีมงานครับขอของที่ระลึกพิเศษจากพี่แอนให้กับน้องธิดาครับ
พี่แอนอรดีหลายๆด้วยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ในนามของซุปเปอร์เท็นนะครับขอบคุณพี่แอนมากที่อุตส่าห์เดินทางมาเพื่อสร้างความทรงจำที่มีความหมายกับเด็กคนหนึ่งซึ่งตรงนี้จะเป็นความรู้สึกที่อยู่กับเขาตลอดไปพวกเราครับศิลปินของเราครับพี่แอนอรดีครับขอบคุณมากครับพี่แอนครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแอนมากนะครับขอบคุณแอนมาก ท่านผู้การครับชีวิตของเด็กคนหนึ่งซึ่งมุ่งหน้า สู่ความฝันที่ตั้งใจครับน้องธิดาครับได้ทราบเรื่องราวชีวิตได้เห็นความสามารถทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
หนูเด็กน้อยตัวเล็กๆเนาะเสียสละหลายๆอย่างเสียสละความสนุกความสุขออกจากอ้อมกอดของใครบางคนที่เรารัก เพราะหนูรู้ว่า หนูกำลังมาทำเพื่ออนาคตของตัวหนูและคนที่หนูรัก
ค่ะ
หนูเป็นเด็กที่มุ่งมั่นมากลูกหนูก็เป็นอย่างที่พี่แอนเขาเป็นนะลูกคือกตัญญูแต่ครูเชื่อมั่นลูกว่าเด็กที่เห็นภาพใหญ่ของชีวิตแล้วอ่ะคนอย่างหนูไม่มีทางออกนอกลู่นอกทางแน่นอนฉะนั้นขอให้เส้นทางนี้ของหนูมันพุ่งไปปลายทางเลยนะคะแล้ววันหนึ่งหนูจะเป็นไอดอลของคนรุ่นต่อๆไปเหมือนที่พี่แอนส่งมอบให้กับหนูนะลูกนะขอบคุณที่มาวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับความฝันที่ธิดาอยากได้ครับก็เป็นหนึ่งเครื่องมือที่จะพาไปสู่ฝันนั่นก็คือชุดนักร้องครับ
พวกเรา3คนให้
ผ่านค่
ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
มาดูใกล้ๆลูกมาดูใกล้ๆ
ปาร์ค
ชอบเลยลูก
ชอบมากค่ะ
เขามีการปักต่างๆให้มันดูแวววาว
โอ้สวยงามสวยงาม
สวยจริงๆ
นะลูก ไม่ใช่แค่ที่เห็นตรงนี้นะลูกผู้ใหญ่ King Power มีทุนการศึกษาให้ลูกด้วย
ค่ะ
รวมวันนี้มอบให้ลูกจาก King Power 20,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณค่ะ
ธิดาลูกเด็กทุกคนที่มาซุปเปอร์เทนจะได้เหรียญนี้ลูกเป็นเครื่องหมาย เตือนใจเป็นเครื่องหมายสร้างความทรงจำระหว่างซุปเปอร์เทนกับเด็กทุกคนที่มารายการเชื่อฟังพ่อครูแม่ครูนะลูกแล้วก็ก้าวไปสู่ฝันที่ตั้งใจ
ค่ะ
ด้านหลังเนี่ยลูกสลักชื่อของหนูไว้ด้วยเด็กหญิงไพลินสุขสวัสดิ์ เหรียญซุปเปอร์เทนเหรียญนี้มอบให้กับธิดานะลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ธิดามาตรงนี้ลูก มายืนตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง เราลองจำลองภาพในอนาคตของธิดา
มีแดนเซอร์ด้วย
อนาคตนักร้องหมอลำของเราครับน้องธิดาครับ ธิดาลูกตรงนี้ครับ วันนี้เรา ทำความฝันได้สำเร็จ
ค่ะ
เรารู้สึกยังไงกับตัวเองและอยากจะบอกความรู้สึกนี้กับ ตายายพ่อและแม่อย่างไรเพราะว่าเขาไม่ได้บอกใครนะที่มาซุปเปอร์เทน
อ๋อเหรอ
เขายังเก็บเป็นความลับอยู่และตั้งใจให้รู้วันที่รายการออกอากาศตอนนี้
โอ้
อยากจะบอกอะไรกับตายายและพ่อแม่เชิญได้เลยลูก
กะขอขอบใจหลายๆเด้อค่ะที่ ปล่อยให้หนูมาเดินตามฝันแล้วก็เสียสละให้หนูมาเดินตามฝันที่ดูแลหนูมาตั้งแต่เด็กน้อยก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะก็คิดฮอดเด้อ ก็ขอขอบคุณพ่อภูแม่พึ่งนะคะที่ให้หนูได้มาอยู่ค่ายด้วย แล้วก็รักหนูเหมือนลูกแท้ๆก็ขอขอบคุณค่ะ
ว่าที่นักร้องหมอลำของเรานะครับน้องธิดาครับขอบคุณที่มารายการนะลูก
ขอบคุณค่ะ
ชุดชอบเนาะ
ชอบมากค่ะ
ชอบถือเลยดีกว่าถือเลยดีกว่าถือเข้าไปเลย
ซื้อไปเลยค่ะ
ถือไปเลยถือไปเลย
ไหวไหมเออ
ไม่รู้ละขอไปแล้วไปออกงานทันที
เอาไปแล้ว
โชคดีนะลูก